สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 7:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร และวัดอนงคารามวรวิหาร เช้าวันนี้กระทรวงกลาโหมโดยกองทัพเรือได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพร่วมบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งของพระสงฆ์ที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงปัจจุบันมีอยู่10 วัดซึ่งแต่ละวัดจะแต่งตั้งขึ้น1สำรับสำรับละ4รูปเพื่อสวดในการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ เวลา 10:30 น.กองทัพอากาศได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพร่วมเพื่อบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศราชวรวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารที่สวดพระพิธรรมมาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาและการบำเพ็ญพระราชกุศลในเวลา 16:30 น.สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพร่วมบำเพ็ญกุศลถวายพระศพด้วย การบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระพิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในเวลา 19 นาฬิกาสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชนและธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพร่วมบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมเป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร สำหรับการเป็นเจ้าภาพร่วมในการบำเพ็ญกุศลพระบรมศพนั้นสำนักพระราชวังไม่ได้กำหนดยอดเงินการเป็นเจ้าภาพในแต่ละครั้งขึ้นอยู่กับเจ้าภาพแต่ละคณะจะร่วมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลได้ตามกำลังศรัทธา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:25 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์เลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ Global Young Scientist Summit คณะกรรมการภาคีวิทยาศาสตร์ขั้วโลกและผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำนักวิทยาศาสตร์ไทยที่จะเดินทางไปร่วมศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกร่วมกับคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งที่ 33 และผู้แทนประเทศไทยที่จะเดินทางไปร่วมประชุมโครงการ Global Young Scientist Summit ประจำปี 2560 ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนออกเดินทาง จากนั้นเวลา 17:33 น.เสด็จลงณพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าวังสระปทุมพร้อมด้วยคุณสิริกิติยาเจนเซ่นทรงเปิดนิทรรศการบรมกษัตริยาธิราชซึ่งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานถึง 70 ปีซึ่งนับว่ายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยและนานาประเทศ ในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2559 และเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบเรื่องราวอันทรงคุณค่าของประวัติศาสตร์ไทย นิทรรศการบรมกษัตริยาธิราชแบ่งเป็น4ภาคได้แก่ปฐมนิวาสราชสถิตจัดแสดงพระราชประวัติพระราชจริยวัตรเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ในส่วนที่เกี่ยวเนื่องด้วยวังสระปทุมซึ่งเป็นที่ประทับแห่งแรกในประเทศไทยและเป็นสถานที่จัดพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสรวมทั้งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจนกระทั่งปัจจุบันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พิพิธราชกรณีประกอบด้วยเรื่องการปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการที่ยังประโยชน์แก่ประเทศและปวงชนชาวไทยตลอดจนมนุษยชาติการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขนำไปสู่การกำเนิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ ราชสดุดีสรรพสกลสาระเกี่ยวกับการถวายราชสดุดีอาทิรางวัลต่างๆที่ทรงได้รับเช่นรางวัลต้นข้าวทองคำซึ่งเป็นรางวัลด้านพัฒนาอาหารและการเกษตรที่สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมื่อปี 2552 ที่สำคัญมูลนิธิได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชทานสำเนาพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยของพระมหากษัตริย์จากประเทศต่างๆและสารแสดงความเสียใจจากผู้นำต่างประเทศทั่วโลกมาจัดแสดงในครั้งนี้ด้วยซึ่งไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อนอาทิ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรเป็นต้น มหาภูมิพลปรมานุศาสตร์เป็นการประมวลพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่ประสบกนิกรอาทิทฤษฎีใหม่โครงการแก้มลิงเศรษฐกิจพอเพียงนอกจากนี้นิทรรศการได้จำลองให้เห็นความสุขในวังสระปทุมจำลองของใช้ส่วนพระองค์เช่นภาพโฮโลแกรม3มิติของรถเข็นเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนกทรงนำมาจากต่างประเทศรวมถึงรางวัลที่ทรงได้รับการถวายราชสดุดีพระเกียรติคุณพระเกียรติยศให้ได้ชมราวกับภาพเสมือนจริง ผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการบรมกษัตริยาธิราชได้ที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้าทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ระหว่างวันที่ 19 ธันวาคม 2559 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2560 เสียค่าเข้าชมคนละ 150 บาทและนักเรียนนักศึกษาเสียค่าเข้าชมคนละ 50 บาทติดต่อเข้าชมได้ที่ 02 252 1965-7 หรือ www.queensawang.org ผู้ที่มาเข้าชมขอให้แต่งกายชุดสุภาพไว้ทุกข์
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมุ่งมั่นพัฒนาความร่วมมือด้านการศึกษาการวิจัยกับสถาบันการศึกษาทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์พร้อมรับมือกับสถานการณ์ความรุนแรงของโรคที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสุขภาพประชาชน ซึ่งเกิดจากมลภาวะต่างๆ ที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมทำให้สถานการณ์ความรุนแรงของโรคหลายชนิด มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงอุบัติการณ์ของโรคระบาดร้ายแรงจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ยังเป็นปัญหาคุกคามต่อสุขภาพของประชากรโลก ส่งมุ่งมั่นทำการศึกษาและวิจัย ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ยากไร้ในท้องถิ่นทุรกันดารที่ต้องทุกข์ทรมานจากโรคภัยต่างๆ รวมถึงโรคมะเร็ง ที่เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของประชากรในประเทศไทย ให้มีโอกาสได้รับการรักษาอย่างดีเยี่ยมในระดับสากล ทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาความร่วมมือทั้งในด้านการศึกษาวิจัย นวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ กับสถาบันที่มีชื่อเสียงทั่วโลกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ พัฒนาการดูแลสุขภาพประชาชนอย่างครอบคลุม พร้อมรับมือกับสถานการณ์ความรุนแรงโรคที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรในครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จะทรงรับฟังการบรรยายถึงการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ของมหาวิทยาลัย University College London และมหาวิทยาลัย Imperial College London ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านการศึกษา แลกเปลี่ยนบุคลากร ตลอดจนเกิดการวิจัยในแนวทางที่สอดคล้องกัน และจะทรงประสานความร่วมมือด้านการจัดทำหลักสูตร แพทย์และวิทยาศาสตร์การแพทย์ ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ที่จะจัดตั้งขึ้นตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ 90 ปี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ และการพัฒนาระบบดูแลสุขภาพของประชาชนต่อไปในอนาคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเปิดงานเดินสุขภาพการกุศลเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 7:22 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังศาลาภิรมย์ภักดีสวนลุมพินีทรงเปิดงานเดินสุขภาพการกุศลซึ่งสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการรวมใจประชาชนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของสมาคมเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสภากาชาดไทยและหารายได้โดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย ในการนี้ทรงพระดำเนินนำขบวนเดินสุขภาพการกุศลเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตร โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ประชาชนทั่วไป บุคลากรการแพทย์และการพยาบาล ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทยประมาณ 500 คนสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนและเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาชีพการพยาบาล ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา เสริมสร้างความสามัคคี และประสานงานกับหน่วยงาน องค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งการเดินสุขภาพการกุศล นับเป็นกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่สมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณศศิชารัตนถาวรและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ